ไก่พื้นบ้านนะพี่น้องสวยงามๆเป็น นี่เป็นพม่าพี่น้อง รุ่นแวงเบากำลังหลายพี่น้อง แวงเบาก็มี สามเดือนสี่เดือนมีอยู่เจ็ดแปดตัวพี่น้อง เป็นพม่าสายพม่าเบิดพี่น้อง อยู่ไฮ่มีแต่พม่าในบ้านครับเป็น ก๋อยอยู่มีอยู่สองแม่พี่น้อง ส่วนนี้กัน เฮ็ดไว้หน่อยอยู่ แต่พม่าสิหลายพี่น้องสิเน้นพม่าเป็นสาย มามาล่อพี่น้องเป็นพม่ามาล่อ สีเทาๆลูกเจ้าสาพี่น้อง เจ้าสามีอยู่เจ็ดแปดตัวพี่น้องมีตัวงามๆไป สามสี่เดือน สี่เดือน กำลังงามพี่น้อง แล้วเป็นแวงบาว อยู่สามสี่ตัว อยู่เจ็ดตัวรุ่น ลูกลูกแม่นี่ให้ผลสร้างผลงานได้ดีพี่น้อง เท่า ลูกแม่เท่า ผลงานดี ผู้อ้ายเพิ่น อ้ายเพิ่น นี่เห็นไหมพี่น้องหน้าตางามงอนบีพี่น้องตัวนี้ เป็นสายทางอันนั้นติดสายไปทางแม่เสลียงอยู่ งอนบีงอนหมูไก่งอนหมู นี่เป็นคู่มันพี่น้องนี่คู่ อันนี้เป็นพม่า พม่าเลือดสูงอยู่พี่น้อง ตามตัวกันพี่น้องคู่กัน เชื่องดีครับ